สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกายไปไหนละสวัสดีครับน้องกาย
ค่ะ
สวัสดีครับนี่คุณครูค่ะคุณครูฤทธิ์ค่ะ วันนี้เป็นคุณครูเจ้าของโรงเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เราพาน้องกาย
น้องกายค่ะ
มาเรียนว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากคราวที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราเวลามีไม่พอ แล้วก็น้องกายคือเด็กๆเขาเคยเหมือนจมน้ำนิดนึงเขาก็เลยกลัวอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเดี๋ยวใกล้เริ่มเรียนแล้วค่ะ
โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะดูกันนะฮะว่ากายจะสามารถได้หรือเปล่านี่โรงเรียนชื่ออะไรเนี่ยนะ Aquarich นะฮะ Aquarich บางบอน5เฮ้ยนั่นมันใครวะเนี่ยอะ ไหนหันมาหน่อยดิหันมาหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ทำไมอยู่ดีพกหัวล่ะลูกฮะ
ใส่หมวกนิดนึงมาสระตัว
พอไหมครับพร้อมไหมครับวันนี้พร้อมไหม
พร้อมไหม
ไม่พร้อมอ้าวตายแล้วไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม
พร้อมเหรอ
กลัวแล้วเนี่ยกลัวแล้วเนี่ย
พร้อมไม่พร้อม
เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะว่าจะพุ่งจรวดได้เปล่า
ไปค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปไหนทางนี้ ทางนี้ ไปโดดลงสระกันเลยไหมมาเนี้ย ไป
โดนลงจะ
ไปล้างตัวก่อนไปแล้วก็ไปเราเดินเข้าไป
กระโดด
เดินเข้าไป
ไหน
นั่นแหละ เดินไปเลย อ๋อนี่ไง นี่ไง ฮะโอ้นี่ไงสระเขาโอ้ บรรยากาศดีนะเนี่ย สวยงาม อ้าวกายไปล้างตัวก่อน
จำได้เด็ก
น้องกายล้างตัวแล้วนะ ลงไหนอะฮะ
อ้าว
อ้าวลงไหนล่ะ นู่นสระเด็กอยู่นู่นหรือเปล่าน่ะลงนู่นน่ะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์น่ะ เอาไปแล้วเอา กายไปแล้ว
ที่นี่จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วเขายังมีฟิตเนสด้วยอ๋อเจ็บตาเจ็บตา
เอาเราเอา
ผมอะไรเข้าตา
ความรักเข้าตาเหรอ
เจ็บผมเข้าตาอ่ะเขายังมีฟิตเนสมีโยคะมีสอน
ใช่ไหม อ๋อนี่ว่าความรักเข้าตา
aqua aerobic ก็คือการเล่นแอโรบิกในน้ำอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากจะมาออกกำลังกายเรียกว่ามาที่
อ๋อ
Aquarich
เฮ้ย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 
ครบถ้วน
เอ้าเฮ้ยนี่อะไรฮะนี่ตัวอะไรฮะ ฮะตัวอะไรฮะ ฮะ
เสื้อไปไหนอ่ะ
ฮะ
เสื้อไปไหน
เอ้า ยังไง
อ่ะเดี๋ยวมาไปเอาไปให้
กระโดดเหย่งๆค่ะ
เออเจ๋งๆอ่ะยังพูดไม่
แล้วไงเดี๋ยวไปดูกายก่อน กายไปนู่นแล้ว นี้เราจะมาเอาใจช่วยน้องกายนะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก กับมาดามดีกว่าแนะนำตัวกันก่อนแล้วเราเป็นผู้ชายแนะนำตัวก่อน
นางเงือก นางเงือก
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ คือเขาเรียกว่าครบวงจรเลย มีคลาสสอนแอโรบิกอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครอยู่แถวแถวโซนบางบอนบางพระรามบางบอน5 บางบอน3เพชรเกษมพระราม2ก็มาตรงนี้ได้
อ๋อ เพชรเกษม
คือจะบอกว่า
Aquarich Thailand ค่ะมี Facebook ด้วยนะฮะนี่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ใครทำ
นี่
เราชอบที่นี่มากเพราะว่าน้องเกดอะเรียนกับที่นี่แค่แบบไม่ถึง10ครั้งก็ว่ายเป็น
อ๋อ เฮ้ยนางเงือกจบที่นี่เหรอฮะนางเงือกโอ้ นางเงือกจบ <laughs> ยังไม่จบ โอเคแล้วแม่แอนไปไหนฮะยังไง
แม่แอนเดี๋ยวจะขึ้นไปเล่นฟิตเนสค่ะ เพราะว่าถ้าคนที่สมัครคอร์สตรงนี้เนี่ย
ลงไปแล้วเป่าลมด้วยหนึ่งสอง
ก็คือเล่นฟรี
เหรอ
ใช่เล่นฟรีระหว่างแบบซ้อม
อ๋ออย่างนี้ 2 in 1เนี่ยฮะ
ใช่แล้ว
2 in 1 เลยเหรอ
สีว่าใครดำน้ำได้นานที่สุด
เอ อ
ลงไปดูนะ
<laughs> ต้องบอกว่า
ขึ้นมาคนแรกเลย
แบบว่า เขาล้างไปนาน
ใช่
ดูสิใครนำมา
โอ้
<laughs>
เยี่ยมมากอาทิตย์พี่เทน เย้กินไป
อุ้ยตัวเล็กๆก็ลงได้อ่ะฮะเฮ้ยเอ้า ตัวเล็กๆก็ลงได้
ตัวเล็กกระโดดลงเองเลย
มาม่าจะไปยัง
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วไปละ
อ๋อโอเค
ไปก่อน
หนึ่งสองฮึบก้ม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  เยี่ยมมาก
เอ้านางเงือกนางเงือกเอาไปกระโดดค่ะน้องนางเงือกกระโดดยุบยุบ
น้องแบงค์มาเร็ว
นางเงือกค่ะ
แบงค์นับหนึ่ง
สวยงามค่ะโอ้นางเงือก เงือกเกสค่ะเงือกสาวค่ะ น้ำหนาวค่ะ
นับ เร็ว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 
ว่ายดูนะว่ายโชว์หน่อยฮะ
นี่ใครมาเล่นน้ำคือก้มหน้ากางแขนและกางขานะหนึ่งสองฮึบก้มกางแขนและกางขา ใช่ไหมครับน้ำเข้าจมูกใช่ไหม เข้าใช่ไหม ก่อนที่เราจะลงเราต้องหายใจเข้าทางปากก่อนนะ หายใจเข้าทางปากนี้ก่อน ดึงตรงนี้นึงเข้าอย่างนี้
นางเงือกว่ายสิ นางเงือกว่ายหน่อยสิ โอ้โหดูนางเงือกเกส
เกดไปหาพี่เขาก่อน
โอ้โห
เกด
เกสไปเอาหมวกมา
ไปเอาหมวกใส่ก่อน ลืมเอามาเพราะเกดเอาชุดที่หลัง
ไปแล้วนางเงือกโอ้โหเหมือนปลาเลยนะว่ายเร็วมากเลย
ก้มก้มเป่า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 
ตอนนี้นางเงือกครับใส่หมวกมาแล้ว ใส่หมวกแล้วหมุนเนี่ยนางเงือกนางเงือกนางเงือกมาว่ายน้ำเล่นเนี่ย เอาไปนู่นละไปนู่นละ เงือกเกสค่ะ เงือกเกสเอาว่ายได้เกส ตอนนี้แม่แอนแปลงโฉมแล้วค่ะ แม่แอนออกกำลังกายอะฮะ เราแวะกินอะไรก่อนไหมฮะจะได้เติมพลังค่ะ ไหนๆก็จะออกกำลังกายเติมไปก่อนฮะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> อ้วนๆทั้งนั้นเนี่ย
แต่น่ากินมากเลยนะเนี่ยดูดิเส้นคั่วทะเล
อะไรฮะ อ๋อเหรอฮะ จริงด้วยอาหารก็ไม่แพง50
ยำวุ้นเส้น
บาทประมาณนี้
เอ้ยเดี๋ยวกินที่นี่เลยไหมอิน
ลองดูก็ได้อ่ะ ยังไงฮะไปยังไงต่อฮะ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปฟิตเนสค่ะ
อ๋อขึ้นเลยนะ เดี๋ยวตามไป นี่คุณฤทธิ์เขาออกหนังสือพิมพ์นะเนี่ย เดลินิวฮะ เดลินิวนี่ช่อง3นะ ช่อง3โอ้ GMM ค่ะ ช่อง9ค่ะโมโน29เพียบค่ะนาวช่องนาวไทย PBS TNN ค่ะช่อง5อันนี้ถ้าสมัครเรียนนี่คือก็เล่นฟรีเลยเหรอฮะ
ไม่คือเราอะสมัครยุคก่อน
อ๋อ
คือถ้ายุคก่อนก็คือถ้าลูกเล่นแม่ก็มาเล่นรอได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าตอน
อ๋อยุคนี้ไม่ได้แล้วเหรอโปรไม่มี
เห็นคุณครูบอกว่า จะแถมเป็นคูปองให้ใช้
อ๋อเป็นนับจำนวนครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีคูปองใช้ได้
แสดงว่าอันนี้รุ่นสวยรุ่นสวยพิเศษ
คือซื้อว่าเมื่อ2
สวย
ปีที่แล้วเพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งมาใช้อ่ะ
อีกรอบนึง
เออ อ่ะโอเคค่ะหมาม้าอย่าไปทำเครื่องก็เจ๊งอะ
การเดินเร็วนี่ไม่เร็วแล้วค่ะ 20
ไม่ได้วิ่งแล้วค่ะอ้าวอ่ะก็ดีนะเล่น
นี่จะบอกว่ามองเห็นไก่
มองเห็นกายเหรอะฮะ
เรียนว่ายน้ำอยู่ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอฮะ
วิ่งไปเพลินๆมองห้องเรียนสรุปคุณแม่ลงเลย
อ๋อ นี่กายอยู่ไหนล่ะ
เพลินกำลัง
กายนั่งริมขอบสระอยู่อ่ะไปแล้วอ่ะ จะได้เรื่องไหมคะจะได้เรื่องไหมคะ
นั่นสิ ก็ต้องลองดูต้องให้เวลาเพราะว่าคือที่บอกก่อนเลยว่ากายเคยจมน้ำเนี่ยเคยไปเล่นที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
อ่า อ่า
ขอเบาก่อน
อ่า
แล้ว เราก็วางลูกไว้ใช่ไหมกำลังหันไปเก็บของสักพักกายเดินเดินลงน้ำพรึดแล้วก็ไม่มีใครช่วยเลย
อ่า อ๋อ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าเขาเหมือนฝังใจ
อ๋อแต่ดูแล้วก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
กลัวน้ำ ไม่หมายถึงนี่ดีขึ้นแล้วเพราะเมื่อก่อนอะคือเหมือนให้อยู่ในห่วงยางแม่ก็ต้องจับตลอดอะไรเงี้ยปล่อยไม่ได้เลย
อ่า อ่าโอเคค่ะอ่ะเล่นไปนะคะ
ขาคู่กัน
กลับมาดูกายอีกครั้งนะครับ
ปึ๊บซ้ายเตรียมตัวนะต่อไปเราจากเอลี่มาเอลี่มาเตะเท้าบึ้ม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 สี่ห้า
อืม ดูกายจะพุ่งจรวด
หนึ่งสองสามเตรียมตัวใส่แว่นไว้เลยนะครับอ้าวกายมา เดี๋ยว ต่อ ก้มหน้านะชูมือก้มหน้าก้มก้มเป่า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 ก้มและเป่าก่อนเข้าฝั่งนะคะครูจะพาไป คนที่หนึ่ง เข้าไปใส่แว่น ใส่แว่นเลยเร็ว
ไว้ฟรีสไตล์แล้วนะคะ
หนึ่งสองฮึบไปฟรีสไตล์ หมุน
อ๋อตีขา
บิด
อ๋อน้องก็ทำได้ค่ะ โอ้
คนที่สองไป
โอ้
ฮึบ
คนนี้จะได้ไหมคะ
ก้ม ไปหมุน
ได้ทุกคนเลยอ่ะอ๋อ
1 2 3เงยหน้าขึ้นเงยหน้าหายใจเข้า ฮึบก้มเป่า1 2 3เงยหน้าขึ้นหายใจเข้าฮึบก้มเป่า1 2 3อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าลูก
อืม
หายใจเข้าก้มหน้าเป่าเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นก่อนกันหายใจเข้า ฮึบก้มเป่า1 2 3เตะขาลงเงยหน้าขึ้น1 2ฮึบก้มเป่า1 2 3เงยหน้าขึ้นฮึบก้มเป่า1 2 3กายต้องก้มหน้าตลอดอ่านสิเนี่ยพอมาถึงตรงนี้พอกายเงยหน้าปุ๊บเป็นไงน้ำเข้าปากเห็นปะเข้าไหมแต่ก่อนหน้านี้เข้าไหมน้ำเข้าไหม
เหงื่อไหมคะ คือนี่ขนาดไม่ครบครึ่งชั่วโมงนะแบบว่าไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมากเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยแต่ว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอกินก่อน
เรื่องออกกำลังกายนี่ไม่ชัวร์แต่เรื่องกินนี่ชัวร์
ไม่ก็คือเราต้องรีบออกมากิน
อ๋อ
ให้ข้าวเย็นให้ก่อนตะวันตกดินไม่งั้นจะอ้วน
อ๋อโอเค
เขาอ้างไหมงั้น
<laughs>
เป็นไงบ้างครับ
เพิ่งจะหมดได้แล้ว
เพิ่งจะโหลดได้แล้วไม่กลัวเนาะอย่าเพิ่งไปดิมาตอบก่อน จะไปไหน แผ่นอะไรน่ะสไลเดอร์เหรออ่ะ โอ้ <laughs> มันไม่ไปใช่ไหม <laughs> ไปลงไปลงไป กาย กายครับบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบายเกตบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย